จะผอม ลดน้ำหนักอ่ะเนื้อย่างไง อร่อยขนาดเนี้ย ยากว่ะ
TOA ชิลเอ็กเปิดสิครับ จะยากแค่ไหนก็ง่ายแบบชิลๆ
โอ้ย โอ้ยทำกี่รอบก็ไม่ผ่าน เรื่องอะไรนักหนาวะ นู่นก็ไม่ นี่ก็โน
เดาใจหัวหน้ายากจังเว้ย
TOA ชิลเอ็กเปิดสิครับ จะยากแค่ไหนก็ง่ายแบบชิลๆชิลๆนะครับพี่
บอกให้กูแยกกันอยู่
ไม่เป็นไรนะมึง นี่มันก็5 เดือนแล้ว move on ไปหาคนอื่นได้แล้วป่ะ
เออ มึง ไม่เป็นไรหรอก ผู้ชายมีตั้งเยอะแยะ
พวกมึงก็พูดง่ายนี่ กูรักเขาอ่ะ
บอลกูแม่งก็เลือกมากขายงานไม่ผ่านมาตั้งอาทิตย์นึงแล้ว
กูก็อยากผอมอ่ะ
ทำไมชีวิตมันยากจังวะ
TOA ShieldExpert สิครับ จะยากแค่ไหนก็ง่ายแบบชิลๆ เพราะ TOA ShieldExpert มีเทคโนโลยี Super Bonding 2 in 1 ทาง่ายลดเวลาไม่ต้องทารองพื้น ไม่ต้องผสมน้ำ ย้ำนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำ ทาอย่างง่าย ทาอย่างชิลด้วย TOA ShieldExpert
หาซื้อได้แล้วที่ห้างขายสีชั้นนำที่ร่วมรายการ